สวัสดีครับชาวลัคนาพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับชาวลัคนาพฤษภนะครับในช่วงของคำพยากรณ์ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นช่วงครึ่งหลังนะครับของเดือนเมษายนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแรงใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวในช่วงของครึ่งเดือนหลังเมษายนนี้มีแค่ดาวพฤหัสบดีมีการโคจรยกย้ายราศีเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของ ชาวลัคนาพฤษภนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกได้โคจรมาทับกับลัคนาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีได้ตำแหน่งความมั่นคงมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เสถียรพอนะครับเพราะมีดาวมฤตยูกุมอยู่แต่ก็ไม่ได้สร้างผลอะไรใดๆกับชาวพฤษภมากนะครับมันหมายถึงว่าชาวพฤษภนะครับปกติแล้วอ่ะการที่ดาวศุกร์เนี่ยกุมลัคเนี่ยนะครับเป็นเกษตรบดีมันคือความยึดติดยึดมั่นหรือการมีอะไรที่มันเป็นระบบระเบียบแบบแผนสิ่งต่างๆแต่ ในช่วงของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเจ็ดปีนี้มันจะไม่เหมือนเดิมเพราะดาวมฤตยูอยู่ดาวมฤตยูคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันแปลว่า keyword ง่ายๆเลยนะครับมันแปลว่าชาวพฤษภนะครับจะไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เงียบมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆจะไม่มั่นคงเหมือนเดิมแล้วนะครับในเจ็ดปีนี้นะครับมันแปลว่าชาวพฤษภเนี่ยอาจจะ พบกับการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับเหมือนจะบังคับให้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆเราจะ safe zone เหมือนเดิมไม่ได้เราจะชินเหมือนเดิมไม่ได้เราจะทำอะไรเหมือนเดิมๆไม่ได้แล้วนะครับเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆรูปแบบมีการ movement มากขึ้นอะไรแบบนี้มันอาจจะดูกระอักกระอ่วนใจบ้างมันอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่เป็นตัวของตัวเองบ้างมันอาจจะมีความรู้สึกที่มีเซอร์ไพรส์บ้างนะครับเพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่บอกอะดาวศุกร์มันคือความมั่นคงเมื่อมาอยู่ในบ้านของตัวเองแต่มันมีดาวมฤตยูที่รอรับอยู่แล้วอะนะครับมันเลยทำให้ดาวศุกร์นั้นอะไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบ perfect ที่สุดหรือดีที่สุดในสิ่งที่เป็นนั่นแปลว่าชาวพฤษภอย่ายึดติดนะครับเปลี่ยนแปลงทำอะไรให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามสิ่งที่เป็นแล้วมันจะดีมันก็จะเป็นในทิศทางที่ดีและดาวศุกร์เนี่ยเขาเชื่อมเรือนมาจากเรือนอริด้วยแปลว่าชาวพฤษภเนี่ยอาจจะต้องแก้ไขปัญหานะครับหรือจะต้องแบกรับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องเปลี่ยนแปลงมันอาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะครับ ก็อย่ายึดติดเกินไป เพราะปัญหามันจะเข้ามา แต่มันก็จะหมดออกไป มันก็จะคลี่คลายออกไปได้นะครับ ถ้าเราพยายามทำทุกอย่างด้วยการที่เราไม่ฝืนธรรมชาติจนเกินไปนะครับ พูดได้ง่ายคือดาวมฤตยูเนี่ยไม่ได้ทำร้ายชาวพฤษภ แต่เขาจะมาเปลี่ยนแปลงให้ชาวพฤษภอ่ะดีขึ้นก็ได้ หรือจะแย่ลงก็ได้อยู่ที่การกระทำของคุณ ถ้าคุณไปในทางที่ดีมันจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่ถ้าเกิดคุณนะครับทำในทางที่มันแย่ มันก็จะแย่โดยชั่วชั่วข้ามคืนเลย แต่ก็ดีก็ดีขึ้นชั่วข้ามคืนเลย แบบนี้เป็นต้น ให้คุณอย่ายึดติด ให้คุณไปตามนะครับ สถานการณ์แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินสำหรับชาวพฤษภกันบ้าง การเงินของชาวพฤษภคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับ ร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ดาวราหู และดาวพฤหัสบดีก็จะมาเสริมทับเข้าไป ดาวจะมารุมมาตุ้มกันสี่ดวงนะครับ อยู่ที่ภพวินาศนะครับ รวมทั้งการเงินด้วย เอาแปลการเงินก่อนเล็กน้อย การเงินเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าการเงินเนี่ยจะดีสำหรับใครที่เก็บเงิน แต่จะเสียสำหรับคนที่ไม่เก็บเงิน หรือไม่รู้คุณค่าของการเงิน นั่นแปลว่าจะมีค่าใช้จ่ายแบบแหลกลานเลยนะครับ การที่ดาวการเงินเป็นวินาศเนี่ย มารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือเงินแทบเกลี้ยงกระเป๋าอะนะครับ เกลี้ยงบัญชีอะเพราะอะไร เพราะว่าวินาศแปลว่าลึกลับ แปลว่ากระทันหัน แปลว่าสูญสิ้น มันไม่ได้แปลว่าเงินหายนะ มันเงินหายนั่นแหละ แต่หายไปจากบัญชีเนี่ยก็คือเราใช้นั่นแหละ มันแปลว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายแบบแบบกระทันหัน เราจะต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนู่นเยอะแยะมากมายอะไรประมาณนี้ครับ มันมีสิ่งที่เราต้องจ่ายอะนะครับ หมดไปแบบปุ๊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 บอ้าวรู้ตัวอีกทีนึงเงินแทบเกลี้ยงบัญชี เพราะอะไร เพราะมันมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนะครับ แล้วดาวมันชุมนุมกันอยู่ตั้งสี่ดวงอะทั้งดีทั้งร้ายนะครับ แล้วดาวการเงินเนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวราหูเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ การเงินของคุณจะสูญเงินไปกับการที่เราอะไปลงทุนกับคนอื่นที่ทั้งรู้จักและไม่รู้จักก็ได้ ไปเซ็นกู้ไปเซ็นค้ำนะครับ เงินอาจจะต้องมาชดใช้ให้คนอื่นเขาแบบนี้อย่าทำนะครับ ที่คนอื่นเขาบอกว่าอย่าหาทำนะ เออ ถ้าถ้าดวงเตือนแล้วว่ามันมีโอกาสถูกหลอก ถูกโกง มีโอกาสที่จะผิดพลาด สัญญาการเซ็นกู้เซ็นค้ำไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณดิวเอาไว้นะครับ พูดง่ายๆคือมันเป็นอะไรที่อาจจะต้องระมัดระวัง โบราณอาจารย์บอกว่าอย่าให้วัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอกนะครับ เพราะดวงเขาเตือนแล้วอ่ะค่อนข้างชัดเลยอ่ะว่าเงินคุณจะหายภายในพริบตา คุณจะถูกหลอกถูกโกงพลิกสถานการณ์แบบปุ๊บ จนชั่วข้ามคืนได้เลยแต่ฟังแบบนี้แล้วอ่ะไม่ต้องจิตตกนะ เพราะว่าอะไรผมบอกวิธีแก้แล้วว่าอย่าไปเซ็นกู้อย่าไปเซ็นค้ำนะครับอย่าไปร่วมหุ้นกับใครถ้าคุณไม่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างมากสุดก็แค่มีรายจ่ายเข้ามาอย่างกระทันหันให้เราต้องจ่ายเยอะกว่าเดือนอื่นๆก็แค่นั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นคำพยากรณ์บางคนนี่กลัวคำพยากรณ์เกินไปนะครับกลัวว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้คือมีสติกับการรับมือนะครับใครไม่มาฟังเนี่ยแปลว่าเสียแล้วแปลว่าเตือนแล้วบางคนบอกไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้วครับแบบนี้เป็นต้นเนาะบางคนอาจจะเจอสแกมเมอร์อาจจะเจอ phishing นะครับอย่าไปกดลิงก์อย่าไปกดอะไรของคนอื่นเขาบางคนเนี่ยเพื่อนกันก็จริงนะบางทีโดน scam นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมาแวร์หรือไวรัสต่างๆอะนะครับที่ส่งรูปส่งอะไรมาแล้วให้เรากดลิงก์กรอกข้อมูลเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยนะครับผมก็เคยเห็นมาแล้วแต่ผมก็ไม่กดเพราะรู้ว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะประมาณนั้นอ่ะต้องรู้จักสังเกตสังการนิดนึงนะอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวอย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่งนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาได้เงินอาจจะเกลี้ยงบัญชีเงินอาจจะมีปัญหาได้อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบทำให้ตัวคุณตระหนกหรือมีปัญหาขนาดนั้นนะครับไม่ได้แปลว่าอยู่ดีๆเงินคุณจะหายไปจากบัญชีเองถ้าคุณไม่ทำไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนทำเนาะแต่คุณอาจจะประมาทหรือคุณเองอาจจะแบบเลินเล่อหรือคุณเองอาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรแบบเนี้ยมันไม่มีเหตุบังเอิญที่แบบอยู่ดีๆคนเขาจะมาขโมยเงินจากคุณได้แบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่นะมันจะหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังการกระทำของตัวเราเองเนี่ยที่จะนำไปสู่หายนะที่มันเป็นปัญหาเองนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนเนาะแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่าก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่มันสำคัญไงก็ยังต้องเตือนนิดนึงเพราะเงินเนี่ยมันสำคัญกับคนเรามากเนาะประมาณนี้นะครับแล้วเรามาดูกันว่าดาวอะไรมาทับลักเออทับการเงินของคุณดาวอังคารดาวอังคารมาจากเรือนอะไรปัตตนิและมาจากภพเรือนอะไรวินาศนั่นไง เรือนวินาศเข้าเรือนการเงินเห็นไหมมันสลับเกษตรได้ก็จริงนะ แต่ตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังเพราะเดือนวินาศเนี่ยเข้าหาตัวคุณบางทีอ่ะคุณปิดช่องทางความเสี่ยงละ แต่มันก็จะมีความเสี่ยงเข้ามากระทบกับคุณนะมันแปลว่าคุณไม่ได้วิ่งหาเขาแต่เขาก็จะวิ่งหาคุณอ่ะพูดง่ายๆคือคุณอาจจะมีวิบากกรรมที่มันต้องมีคนมา มามาทำให้ตัวคุณต้องต้องมีปัญหาหรือต้องเสื่อมเสียหรือมีการเงินอ่ะที่ต้องอ่าแบกรับอย่างที่บอกน้อยสุดเนี่ยคือค่าใช้จ่ายสูงอันนี้คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณต้องทำการบริหารจัดการเรื่องการเงินนั่นเองนะครับแล้วคุณจะมีผลกระทบน้อยลงถ้าไม่เป็นเซ็นกู้เซ็นค้ำหรือลงทุนกับใครคุณจะไม่มีปัญหาสิ่งเหล่านี้เลยยกเว้นแต่จะมีค่าใช้จ่ายที่คุณต้องแบกรับเองเพราะตัวคุณเองเป็นคนควักเงินจ่ายเงินเองแบบนี้เป็นต้นนะครับเตือนแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของดาว อะไรกันต่อดีล่ะการเงินต่อไปการงานใช่ไหมครับดาวการงานการงานของชาวพฤษภนะครับคือดาว ราศีกุมก็ไปอยู่ในภพวินาศอีกเนาะ ก็ อาจจะมารุมมาตุ้มเนาะอยากจะเปลี่ยนงานแหละชาวราศีพฤษภเท่าที่ดูเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณอาจจะมีปัญหามีความรู้สึกที่ไม่ได้ดังใจมีความรู้สึกที่ไม่โอเคมีใครทำอะไรลับหลังเรามีปัญหามีโอ๊ยดิสเครดิตกับเราอะไรประมาณเนี้ยนะจะมีคนที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างหนักใจเหนื่อยใจนิดนึงนะแต่อดทนเอานะครับมันก็ไม่ทนไม่นานหรอกอีกสักพักหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นช่วงประมาณพฤษภาคมน่าจะดีขึ้นนะดังนั้นชาวพฤษภต้องอดทนอีกหน่อยหนึ่งดาวเสาร์ก็มากุมลัคนาดาวเสาร์มาจากภพเรือนสุภะอันนี้ดีขึ้นนิดหนึ่งแบกรับภาระแต่มันจะเติบโตมันจะพัฒนาดีนะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับในเรื่องของการแบบทำงานต้องแบบทำงานหลายทางมีการงานที่แบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับงานอาจจะเทมาทางเรานิดนึงนะแต่เราก็จะทำงานได้ประสบความสำเร็จดีดาวการงานเนี่ยส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงตรงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันบ้างมีปัญหาไม่ลงรอยกันบ้างมีปัญหาถูกแบบดิสเครดิตกันบ้างเอกสารสัญญาของคนอื่นก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันอาจจะตกหล่นสูญหายผิดพลาดได้แม้กระทั่งในเรื่องการงานก็ต้องทำให้ทุกอย่างรอบคอบนะครับอะไรประมาณนี้แต่โดยภาพรวมแล้วอะเราก็ต้องพยายามแบบ save ตัวเองนิดนึงแล้วก็พยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของคุณคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งมากเนาะเพราะอะไรเพราะชาวพฤษภเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเมตตาอารมณ์อร่วยอยู่แล้วอะอืมมันก็เป็นอะไรที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณนะครับเข้าไปร่วมทุกอย่างมันก็จะเป็นปัญหาได้มันอาจจะทำให้ตัวคุณอยากจะเปลี่ยนงานเพราะมันอาจจะมีปัญหาหลายสิ่งที่เข้ามานะครับทะเลาะเอ่ยมีปัญหาเอ่ยถูกดิสเครดิตเอ่ยทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันเหนื่อยเหลือเกินคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะย้ายที่อยู่แบบนี้เป็นต้นรู้สึกว่าตรงนี้มันหนักอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะดาวแห่งการเจริญพัฒนาเขาโคจรเข้ามาทับในเรือนการงานถึงแม้คุณจะแบกภาระแต่มันจะทำให้ตัวคุณเติบโตพัฒนาแล้วก็มี การเจริญเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรือนความรักกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพฤษภนะครับดาวปัตตนิของชาวพฤษภคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับหรือเรือนนำหน้าลัคนาแปลว่าชาวพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาในความหงุดหงิดใจเล็กน้อยแต่โดยภาพรวมถือว่าดีถือว่ายังมีโอกาสแนวโน้มกับความรักที่พัฒนาเติบโตดีนะครับแต่อย่าเร่งอย่ารีบอย่าใช้อารมณ์นะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยได้รับกระแสสัมพันธ์จาก ดาวที่โยกหลังคืออาทิตย์พุธและก็ราหูมันคือการทะเลาะเบาะแว้งกันและมาถึงที่ดาวเกตหมายถึงการหงุดหงิดใจการมีโทสะการมีปัญหากับในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจนะครับไม่ควรรีบกับความสัมพันธ์ไม่ควรเร่งกับความสัมพันธ์เตือนไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับนะใครทำได้ถือว่าเป็นบุญกุศลของคุณแต่ใครทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับวิบากกรรมนั้นนะครับเพราะดวงชะตาบอกแล้วว่าคุณจะใช้อารมณ์ต่อการที่เราจะมีปัญหากับคู่ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่ามันปัญหามันจะเกิดจากอารมณ์ความรู้สึกอย่าเพิ่งเคลียร์กันนะครับใจเย็นก่อน นะครับอย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งจะต้องแบบทะเลาะกันหรืออย่าเพิ่งที่จะเอาคำตอบอย่าเพิ่งคอมมิตเมนต์ให้เราค่อยๆคิดค่อยๆทำจริงๆแล้วอะดวงชะตาความรักอะถือว่าไปได้นะถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะ แต่ถ้าเราใช้อารมณ์อะปัญหาสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอะมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ชาวพฤษภอะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บางทีตัวตนของเราเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพราะดาวประจำตัวไปร่วมกลุ่มกับดาวมฤตยูอาจจะมีอารมณ์แบบอ่อนไหวเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแปลงนะครับแล้วทำให้ปัญหาของคู่ก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเพราะเขาอาจจะโมโหทะเลาะกับเราแบบเนี้ยเป็นต้นได้ดังนั้นชาวพฤษภอ่ะในช่วงประมาณครึ่งหลังของเมษายนยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะครับบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรดีเลยไม่เป็นไรครับ ดวงชะตาของเรามันไม่ดีตลอดไปหรอกมันก็มีสะดุดบ้างเสียบ้างแต่ในช่วงเดือนพฤษภาอาจจะดีกว่านี้น่าจะดีกว่านี้นะครับให้คุณอดทนไปในช่วงเดือนเมษาแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ